สวัสดีค่ะ สวัสดีเพื่อนๆทุกคนนะคะ ยินดีต้อนรับสู่ Bowe64 Tarot Channel แห่งการดูดวงผ่านไพ่ยิปซีแล้วก็ไพ่ Oracle นะคะ คลิปนี้เราจะมาดูดวงทั่วไปดวงประจำเดือน มิถุนายนนะคะสำหรับคนที่เกิดวันพฤหัสบดีนะคะ วันพฤหัสบดีนะคะ ตัวแทนก็จะเป็นสีแสดสีส้มนะคะ ซึ่งวันนี้หมอโบก็จะมากับ สัญลักษณ์ใหม่ๆนะคะ ประจำเสริมสำหรับคนที่เกิดวันพฤหัสนะคะ วันนี้ ก็จะมีหนู มูสิกะนะคะ สีส้มนะคะ แล้วก็ หนูมูสิกะเนี่ยเป็นบริวารของพระพิฆเนศนะคะ แล้วก็นกฮูกสีส้มนะคะ ตัวแทนของ ชาววัน พฤหัสบดีนะคะ สีแสดเนาะ แล้วก็เป็นบริวารของพระแม่ลักษมีด้วยนะคะ โอเค วันนี้หมอโบก็จะลอง เปิดนะคะ ใช้ไพ่ของพรหมยานนะคะ เกี่ยวกับสิ่งศักดิ์สิทธิ์อยากจะบอกอะไรคุณสำหรับคนที่เกิดวันพฤหัสดวงทั่วไปของคุณในเดือนมิถุนายนจะเป็นยังไงนะคะ ใช้วิจารณญาณในการรับฟังด้วยนะคะ เพราะว่าหนึ่งแหละไม่ใช่ดวงส่วนตัวนะคะ เป็น general reading นะ โอเค มาดูกันว่าจะเกิดอะไรขึ้นนะคะ กับท่านที่เกิดวันพฤหัสบดีนะคะ ประจำเดือนมิถุนายน ใบแรกออกมาเลยนะคะ เดวิลก็มาเลยนะคะ ใบแรก Six of Cups Five of Swords สองเหรียญ Death เก้าถ้วย เก้าถ้วยเก้าเหรียญนะคะ The Empress The Lover ว้าว Two of Cups ค่ะ ความรัก สวยงามมากเลยนะคะสำหรับชาววันพฤหัส แต่อาจจะเป็นรักทางเลือกของคุณ มีคนเข้ามาให้เลือก แล้วก็จะมีมือปัญหาของมือที่3เกิดขึ้นควรระวังเสน่ห์เป็นพิษเนาะ สำหรับคนที่เกิดวันพฤหัสนะคะ มาต่อกันอีก3ใบคำแนะนำจากจักรวาลนะคะ ว้าว1ถ้วย คนที่มีคู่อยู่ก็ควรระวังนะคะ จะมีคนมาชอบมาจีบคุณ เนื่องจากคุณดูดีมีเสน่ห์มากในเดือนนี้นะคะ อาจจะมีปัญหาบางคนแฟนเก่าย้อนกลับมากำลังคบกับคนหนึ่งอยู่ดีๆนะคะ แล้วมีปัญหารักสามเศร้าได้นะคะ หรือว่ามีการที่แบบรักทางเลือกเกิดขึ้นจะเลือกใครดีอย่างเงี้ย Wheel of Fortune แต่เหตุการณ์ที่มันเกิดขึ้นมันถูกกำหนดไว้ว่ามันจะต้องเกิดนะ Six of Swords ต้องเลือกที่จะออกจากจุดหนึ่งไปเริ่มต้นอีกจุดหนึ่งได้แล้วนะคะ โอเค มาดู ว่า ไพ่แห่งสิ่งศักดิ์สิทธิ์นะคะ อยากจะบอกอะไรคุณขอหนึ่งใบนะคะ สิ่งศักดิ์สิทธิ์อยากจะบอกอยากจะไกด์อะไรให้คุณในเดือนมิถุนายนสำหรับชาววันพฤหัสนะคะ เดี๋ยวขอกรีดก่อน เป็นอะไรเนี่ย <laughs> มือไม้สั่นนะคะ โอเค หนึ่งใบ เทพพฤหัส โอ้โห เป็นเทพประจำวันเกิดของคุณเลยอะนะคะ เทพพฤหัส เกิดวันพฤหัสก็ได้เทพพฤหัสเลยนะคะ โอเค เดี๋ยว ดูซิ ในเดือนนี้นะคะสำหรับคนที่เกิดวันพฤหัสจะมีอะไรเข้ามา หรือเกิดขึ้นกับคุณบ้าง มองเห็นความโดดเด่นในเรื่องของความสัมพันธ์นะคะซะส่วนใหญ่เนาะ โอเค ยินดีต้อนรับทั้งสมาชิกเก่าที่น่ารักทุกคนที่อยู่เป็นเพื่อนกันนะคะ แล้วก็ขอบคุณมากมาย แล้วก็สำหรับสมาชิกใหม่นะคะ บางคนอาจจะยังไม่รู้ว่า พื้นดวงหรือว่าบุคลิกลักษณะนิสัยของชาวพฤหัสเป็นยังไง วันนี้หมอโบหยิบเอาอีกหนึ่งตำรานะคะ มาว่าจะแม่นหรือเปล่าก็เอามาฝากเพื่อนๆนะคะ ลองฟังดูเนาะ อุปนิสัยนะคะ อุปนิสัยของคนที่เกิดวันพฤหัสนะคะ ก็จะ อุปนิสัยหรือลักษณะจะเป็นคนที่โอเค ลักษณะสมส่วน ภูมิฐาน นะคะ ถึงขั้นสูงใหญ่รูปหน้าไข่หน้าผากกว้าง ผิวพรรณดีสะอาดสะอ้านบุคลิกเป็นผู้ใหญ่ใจดี นะคะ น่าเคารพนับถือ แล้วก็เป็นคนที่มี วาจา มีเหตุมีผลนะคะ ชอบวิจารณ์สั่งสอนตักเตือน บางครั้งออกจะดู ดุจู้จี้ขี้บ่นนะคะ แต่เป็นคนที่มีจิตใจเมตตาสูงนะคะ เป็นที่ปรึกษาก็ดีเนาะ รักความยุติธรรมนะคะ แล้วก็ชอบศึกษาหาความรู้อยู่ตลอดเวลา เป็นคนที่เรียน เป็นคนที่ชอบแบบเหมือนคนแก่เรียนน่ะ ชอบแสวงหาคำตอบ หรือว่าเหตุผล ในเรื่องที่ตนสนใจนะคะ แล้วก็ชอบการเดินทางชีวิตแบบ ชอบใช้ชีวิตแบบสันโดษ รักความสงบ รักความยุติธรรม แล้วก็ เคร่งครัดในเรื่องศีลธรรมนะคะ ในเรื่องเกี่ยวกับ ขนบประเพณีจารีตประเพณีดั้งเดิมอะไรอย่างเงี้ย แต่เป็นคนที่มีสติปัญญาที่แข็งกล้านะคะ สามารถคาดเดาสถานการณ์ต่างๆได้อย่างแม่นยำ มีญาณสัมผัสที่ดี สามารถเรียนรู้แล้วก็เข้าใจเนื้อหาวิชาความรู้หรือศาสตร์ต่างๆได้อย่างลึกซึ้งกว้างขวาง เป็นคนที่มีทัศนคติที่กว้างไกลนะคะ สำหรับคนที่เกิดวันพฤหัสเนาะ ส่วนใหญ่จะเป็นอย่างนี้จริงหรือเปล่านะคะ จริงไม่จริง รบกวนคอมเมนต์ด้วยนะคะ เอาล่ะ ทีนี้เรามาดูกันนะคะว่า สำหรับคนที่เกิดวันพฤหัสในเดือนนี้หมอโบเห็นว่ามีไพ่เดวิลเกิดขึ้นกับคุณ คุณไม่สบายหรือเปล่า นะคะ คือบางคนนะ บางคนอาจจะ มีโรคประจำตัวนะคะ ภูมิแพ้ หรือว่าเกี่ยวกับอะไรคะ โรคอวัยวะก็ได้ ภูมิแพ้หรือบางคนนะคะ เครียดสะสมก็มีอย่างเงี้ย ต้องดูแลตัวเองดีๆ แต่ที่ขึ้นมาชัดเจนเดวิลตรงเนี้ย เจอคนยากๆ เจอคนเจ้าชู้ มีอีโก้สูง หรือช่วงนี้คุณเจออุปสรรคของชีวิตอยู่ คุณกำลังจะจบ เหตุการณ์นี้ไปได้นะคะ บางคนกำลังจบความสัมพันธ์เลิกลาหย่าร้าง หรือบางคนออกจากงาน อะไรอย่างนี้ก็ได้ บางคนมีปัญหาในเรื่องของคนรักเก่าย้อนกลับมา มีปัญหาทั้งคนรักเก่าคนรักใหม่ในเวลาเดียวกันอย่างนี้นะคะ แล้วมีคนเข้ามาจีบคุณนะคะ เสน่ห์เป็นพิษนะในเดือนนี้ชาววันพฤหัส แต่ข่าวดีสำหรับคนโสดนะคะ จะมีคนมาเต็มๆมามอบรัก คนนี้สามารถที่จะเป็นเนื้อคู่ของคุณได้ นะคะ soulmate twin flame ของคุณได้เลยทีเดียวนะคะ เขาน่าจะเป็นคนที่ เขาเรียกอะไรล่ะ มาในลักษณะแบบเอ็นดูคุณ ช่วยเหลือคุณ ส่งเสริมคุณ สนับสนุนคุณอย่างเงี้ยนะคะ คนนี้มาเต็มถ้วยเลยนะ ในเรื่องของน้ำใจ แล้วก็มากับดิสนีย์ด้วย คนโสดมีเกณฑ์อย่างมากที่จะได้เจอเนื้อคู่นะคะ ในเดือนนี้สำหรับชาววันพฤหัสนะ มันโดดเด่นความรักก็ต้องพูดความรักขึ้นก่อนเนาะ ส่วนในเรื่องของการงาน คุณมีการปรับตัวมาก่อนหน้านี้ คุณเหนื่อย คุณหนักกับการงาน รู้สึกว่าไม่มีใครให้ความร่วมมือคุณเลยในเรื่องของการงานจนคุณใจออกนะคะ เนาะ แล้วก็รอคอยการเปลี่ยนแปลงบางอย่างอยู่อย่างเงี้ย แต่ การเปลี่ยนแปลงของคุณมันค่อยๆเป็นค่อยๆไป มันไม่ได้ไปเร็วขนาดนั้นนะ แต่ในเดือนนี้จะมีการเปลี่ยนเข้ามา จะมีการเปลี่ยนเข้ามา การจบสถานการณ์ใดสถานการณ์หนึ่งสามารถจบได้นะคะ แม้กระทั่งความสัมพันธ์ที่ไม่ชัดเจนหรือรักทางเลือกอาจจะจบได้เช่นกัน มี The Death เข้ามาแล้วนะคะ เนาะ บางคนรู้สึกว่า เบื่อนะคะ บางคนก็รู้สึกแบบเบื่อเช่นกันกับสิ่งที่เจอ แต่บางทีคุณก็มีความสุขกับสิ่งที่คุณได้รับ มีทั้งสุข มีทั้งทุกข์ในเวลาเดียวกัน ไม่รู้เป็นยังไง <laughs> ไม่รู้จะว่ายังไงนะคะ บางคนก็อาจจะรู้สึกว่ามันเหนื่อย คุณอยากออกจากงานนะคะ มันเหนื่อยกับสถานการณ์หรือผู้คนที่คุณเจอ คุณอยากออกจากงาน เพราะคุณไม่ได้รับความร่วมมือเลยในเรื่องของการงานนะคะ แต่หมอโบมองว่า ถ้าคุณพยายามที่จะปรับตัวลองมองมุมใหม่ทัศนคติใหม่ๆนะคะ มันอาจจะดีขึ้นก็ได้เนาะ <coughs> โทษทีค่ะ ใครที่รอคอยงานใหม่ มีโอกาสอย่างมากนะคะ ที่จะได้รับ ข่าวดีจากในเรื่องของการงานนะคะเนาะหนึ่งถ้วยมาบอกใครที่รอคอยโอกาสการงานกับความรักมาแล้วนะคะ ในเดือนมิถุนายนนะคะ แล้วก็ จักรวาลกำลังจะส่งคนคนนี้มาให้คุณ แล้วก็จักรวาลกำลังจะส่งโอกาสทางด้านการงานมาให้คุณในสิ่งที่คุณร้องขออยู่นี่แหละกับสิ่งศักดิ์สิทธิ์หรือจักรวาลนะคะ แต่ บางคนอาจจะได้แล้วก็ออกจากงาน บางคนนะคะ เจอความรักเข้ามาแบบไม่ทันตั้งตัวเลยทีเดียวอย่างเงี้ยแล้วเป็นรักที่คุณจะต้องตัดสินใจว่าคุณจะเลือกใครนะคะ อันนี้ก็เป็นเรื่องของคุณนะคะ <laughs> ก็ตัดสินใจเอาเองอย่างเงี้ย บางคนก็มีแฟนเก่าย้อนกลับมาวนกลับมา เลยทำให้มีปัญหานะคะ บางคนก็ มีทั้งคนใหม่เข้ามาพร้อมกันในเวลาเดียวกัน เพราะเสน่ห์แรงมากๆ ส่วนการเงินนะคะ ก่อนหน้านี้ที่คุณหมุนเงินอยู่ แต่ในเดือนนี้ การเงินของคุณจะดีมากนะคะ ความเป็นอยู่คุณจะสะดวกสบาย คุณเป็น The Empress อะ เป็น The Empress นะคะ แล้วก็มีเหมือน นารีอุปถัมภ์หรือบุรุษอุปถัมภ์จะมีสายเปย์มาได้รับความช่วยเหลือในเรื่องของการเงิน แต่ในเดือนนี้หมอโบมองว่าคุณจะสะดวกสบายในเรื่องของการเงินนะ เหมือนมีเงินอะไรบางอย่างนะคะ แต่ไม่ได้มีเงินจากการเสี่ยงนะ ไม่แนะนำให้เสี่ยงนะคะ เนาะ โอเค เรามาดูกันว่าสิ่งศักดิ์สิทธิ์อยากจะบอกอะไรคุณนะคะสำหรับชาววันพฤหัสนะ มาดูสิ่งศักดิ์สิทธิ์อยากจะบอกอะไรคุณนะคะ คุณได้เทพพฤหัสบดีนะคะ เป็นเทพประจำตัวของวันเกิดคุณนั่นเองนะคะ ปาฏิหาริย์ไหมล่ะ เกิดวันพฤหัสสับมาตั้งหลายใบก็ได้วันพฤหัสอีกนะคะ ไพ่ใบนี้นะคะ ไพ่ใบนี้เนี่ย ความหมายหมายถึงการก้าวเข้าสู่การพัฒนาทางด้านวุฒิภาวะทางปัญญานะคะ เป็นเหมือนปัญญาญาณนั่นแหละ และเป็นช่วงเวลาที่ตัวเราเองอาจจะได้ ศึกษา หาความรู้หรือทบทวนทำความเข้าใจในวิถีทางแห่งการดำรงชีวิตนะคะ บางสิ่งบางอย่างที่อย่างที่บอกอ่ะ มันจะต้องจบ คุณจะต้อง move on กับบางอย่างอะเนาะ ดังนั้นนะคะ คุณ ตัวเราเองเนี่ยอาจจะต้องแบบ มีการขอคำปรึกษาจากผู้ใหญ่หรือผู้รู้ที่มีประสบการณ์ เพื่อที่จะช่วยให้คุณ แบบช่วยเหลือคุณให้เตือนสติคุณ หรือว่าแก้ไขปัญหาหรือเผชิญกับสิ่งที่คุณดิวอยู่เนี่ยนะคะ หรือดังนั้นเนี่ย มันเหมือนแบบบางคนหาทางออกไม่เจออะนะคะ คุณควรที่จะปรึกษา ถามใครที่มีประสบการณ์ หรือว่าผู้ใหญ่ของเราก็ได้นะคะ ถ้าคุณกำลังเผชิญอยู่ นะคะ ในช่วงเวลานี้นะคะ บางคนอาจจะกำลังเผชิญอยู่ ดังนั้น ระยะเวลานี้ควรที่จะเก็บตัวอยู่เงียบๆนะคะ มันใช้ความคิดวิจารณญาณแล้วก็สุขุมรอบคอบนะคะ ในการตัดสินใจแก้ไขปัญหาสิ่งที่คุณดิวอยู่เนี่ย นะคะ ไม่ว่าจะเป็นการงานนะคะ การงานหนี้สินสุขภาพ เจอกับคนที่ไม่ดีสถานที่ที่ไม่ดีเนี่ยสิ่งนี้นะคะ ที่มันเป็นเดวิลเนี่ย ควรที่จะปรึกษานะคะ แต่ในช่วงเวลานี้นะคะ ในเดือนมิถุนายนเนี่ยนะเรื่องของการงานของคุณนะคะ เนื่องจากตัวเองเนี่ยเป็นคนที่รอบรู้แล้วก็สนใจในการศึกษาหาความรู้แล้วเนี่ย เดือนนี้นะคะ คนที่ทำงานที่เกี่ยวกับครูบาอาจารย์นะคะ แพทย์ วิชาการผู้พิพากษานักกฎหมายที่ปรึกษาหรือนักเศรษฐศาสตร์อะไรอย่างเงี้ยบลาบาบานะคะ ที่แขนงต่างๆเนี่ยงานศิลปะก็ได้จิตรกรก็ได้นะคะ รวมไปถึงศิลปะทุกอย่างเลยนะคะ สาขาโหราศาสตร์ก็ได้นะคะ หรือว่านวดแผนไทยแผนโบราณอะไรอย่างเงี้ย คือมันได้หลากหลายสาขาเนาะ คุณอาจจะไปศึกษาข้อมูลเพิ่มเติมนะคะ เกี่ยวกับอาชีพนั้นที่คุณ สนใจแล้วก็ทดลองหาทาง หาวิธีการอะไรอย่างเงี้ยนะคะ ที่จะเข้าไปศึกษาเพิ่มเติมให้มันมากขึ้นนะคะ แล้วก็การเงินของคุณเนี่ย แหล่งที่มาของเงินส่วนใหญ่จะมาจากด้านอาชีพที่หมอโบพูดไปเมื่อกี้นี้นะคะ เป็นหลักๆเลย ส่วนใหญ่เงินของคุณจะมาจากอาชีพของคุณแล้วก็ความสามารถของคุณนะคะ การใช้ความรู้ความสามารถนั่นแหละนะคะ จะได้เงินเดือน แบบเป็นลำดับนะคะ บางคนนะมีรายได้ที่แน่นอนสม่ำเสมอนะคะ ไม่ควรที่จะเสี่ยงโชคเด็ดขาดในเดือนนี้ในเรื่องของการเงินนะคะ แต่หมอโบว่าคุณก็พอเพียงอยู่นะ ถ้าเป็นโชคอาจจะได้จากแบบเหมือนเสน่หามากกว่า ไม่ใช่จากการเสี่ยงนะ ในเรื่องของความรักนะคะ ในเรื่องของความรักเนี่ย ถ้าคนที่มีคู่อยู่นะคะ คุณก็อาจจะเป็นความรักที่ต้องแบบ ใกล้ชิดกันมากขึ้น แต่อย่างที่บอกนะเราก็ยึดติดขนบธรรมเนียมประเพณีนะคะ บางคนนะคะ ชาวพฤหัสจะมีการแต่งงาน ช้าหรืออายุมากแล้วค่อยแต่งงานซะส่วนใหญ่นะคะ ส่วนใหญ่จะเป็นแบบไปพบรักกับชาวต่างชาติอะไรอย่างนี้ก็ได้นะคะ หรือว่า ต่างศาสนาหรือรู้จักกันในที่ทำงานนะคะ หรือก็ยังแบบ โสดอ่ะ บางคนที่โสดอ่ะเลือกมากอ่ะ <laughs> ไม่ได้ด่าคุณนะ แต่คุณเลือกมากนะคะ คุณเลือกให้ถึงที่สุดน่ะนะคะ คือเรามีความสามารถไง คนเราพอเวลามีความสามารถเยอะๆ พอจะมีใครเข้ามาที่คุณรู้สึกว่า เอ๊ะ ศีลไม่เสมอกัน หรือคุณสมบัติไม่เพียงพอ คุณก็จะตัดเขาออกไป มันเลยทำให้บางคนนะคะ จะมีคู่ช้าหน่อยนะคะ แต่ในเดือนนี้ของคุณ คุณมีเข้ามาให้เลือกเยอะแยะมากมายอ่ะ ดูสิ เสน่ห์ฮอตมากนะคะ ในเดือนนี้เนาะแต่ก็ระวังคนที่เข้ามาแบบหวังแค่ผลประโยชน์ก็มีนะคะ ก็ต้องระวังกันดีๆเนาะ ส่วนสุขภาพนะคะ ควรที่จะระวังเกี่ยวกับอะไรคะ ในเรื่องของ โรคเหน็บชา หรือว่าเกี่ยวกับความดันนะคะ หรือว่าวิตกกังวล นะ สำหรับบางคนที่มีเกี่ยวกับอันนี้อยู่ ความดัน วิตกกังวล หรือว่า แบคทีเรียก็ได้นะ หรือว่าโรคประจำตัวภูมิแพ้อะไรที่คุณเป็นอยู่นั่นแหละนะคะ ทีนี้หมอโบขอดูอีก 3 ใบนะคะ Heart Oracle อยากจะบอกอะไร Destiny ถามว่าเปลี่ยนเยอะไหม มันก็ไม่ถึงขั้นกับเยอะมาก แต่มันจะมีการเปลี่ยนโดยเฉพาะในเรื่องความรักกับการงานนะคะ คนโสดยินดีด้วยคุณได้ Two of Cups ส่วนการงานนะคะสำหรับใครที่ทำธุรกิจคุณจะได้หุ้นส่วนดี แต่ก็ระวังการถูกหลอกถูกโกงกับคนที่เราไม่รู้จักด้วยนะ Dissecate Affect ว้าว ความรักจริงๆ เปิดยังไงก็ได้แต่ความรัก สงสัยจะเป็นทีของคุณแล้วแหละนะคะ ชาววันพฤหัส See the Truth นะคะ ก็คุณรู้ความจริงอยู่ในใจของคุณอยู่แล้วอ่ะ คุณเป็นคนที่คาดการณ์สถานการณ์ได้เก่งนะคะ หมอโบว่าการตัดสินใจของคุณมันขึ้นอยู่กับคุณนะ ไม่ว่าคุณจะตัดสินใจในเรื่องของความรักหรือว่าการงานก็ตาม แต่สิ่งใดที่คุณทำมันจะมีเอฟเฟกต์นะคะ ไม่ว่าทำดี กรรมดีกรรมไม่ดีก็ตาม มันจะตอบคืนมาอยู่แล้วนะคะ มันเป็นผลของการกระทำจากเมื่อวาน เรานั่งอยู่วันนี้มันเป็นมาจากสิ่งที่เราคิดเมื่อวาน for example อะไรไปประมาณนี้นะคะ โอเคนะ ชาววันพฤหัส ส่วนใหญ่ก็จะเป็นความรักที่ปังๆของคุณนะคะ ถ้าใครที่โสดก็กรุณาพิมพ์คำว่าขอบคุณความรักที่งดงาม ที่กำลังเข้ามาหาฉัน ขอบคุณ ขอบคุณ ขอบคุณนะคะ เดือนนี้จะมีความสุขในเรื่องของความรักเป็นพิเศษ แต่ก็ลดอีโก้ลงบ้างนะคะ ส่วนความรักที่ไม่ดีจบได้ไหมคะ หมอโบจบได้นะคะ จบได้ นะคะ ส่วนแฟนเก่าที่วนกลับมาเนี่ย คุณต้องไปตัดสินใจเองแล้วแหละนะคะ โอเคนะคะ ยังไงก็ขอให้ทุกคนจงโชคดีนะคะ ขอบคุณมากมายสำหรับกำลังใจการกด Subscribe ไลค์แชร์นะคะ เนาะอย่าลืมไปติดตามได้ที่เพจเช่นกันนะคะ มีการแจกเสื้อยิปซีด้วยนะ สวัสดีค่ะ